นี่คือแคบหมูปลอมทำจากทิชชู่และกระดาษแข็ง
ฮะ
กล้องพร้อมไฟพร้อมอ้าวห้าสี่สามสอง action
สวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะวันนี้นะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ฮะ
นี่เรามาถูกรายการกันหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ฉากหลังมันเหมือน
อ๋อ
สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
ฮะคือพี่ต้องเป็นคนคิดใช่ไหม
ใช่คือคอนเทนต์วันนี้นะคะพี่อัดเป็นคนคิดมาทั้งหมดเลยค่ะ
โอเคงั้นคิดเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะโอเคได้ละคอนเทนต์
อืม ฮะ
โอ้โหช่องเรามันคอนเทนต์มันมาไวไปไวอยู่แล้ว
เหรอ
วันนี้
อืม
เราจะมาทดสอบความเป็นกูรูด้านอาหารของแจ่มใส
ความเป็นกูรูด้านอาหารของเราเหรอ
ใช่ชอบกินเปล่า
เป็นคนชอบกินนะ
กินทั้งช่องอ่ะ
ใช่
ยี่สิบสี่ชั่วโมงสี่สิบแปดชั่วโมงเก้าสิบหกชั่วโมงสองวันสามวันห้าอาทิตย์
เดี๋ยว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 ไปดูช่องไหนมา
เออนั่นดิ
ช่องเรามีแต่ยี่สิบสี่ชั่วโมง
<laughs>
<laughs> เราเป็นคนที่ชอบกินมากไม่ใช่แค่ตอนถ่ายคลิป
แปลว่าหยิบอะไรมาให้กินรู้หมด
รู้หมด
อับดุล
เอ้ย
รู้หมด
รู้หมด
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
วันนี้วันอะไร
วันนี้วันจันทร์
ไม่น่าใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เอาไหมเอาไหม
อับดุล
เอ้ย
อับดุลเอ้ยผม
เอ้ย เอ้ยอะไรเรา
อับดุล
เอ้ย
ผมสีอะไร
ผมสีน้ำเงิน
โอ้ยตาบอดสีผมสีเหลืองวันนี้ผมใส่สีเหลืองผมเนี่ยหมายถึงผม
เฮ้ยเป็นสีเหลืองเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงใส่เสื้อสีเหลือง
อ๋อ ไหนอะไรจะมาให้ทายวันเนี้ย
โอเควันนี้พี่มีอาหารมาให้ทายว่าไอ้ที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยคืออะไร
ตอบได้เลยตอนเนี้ย
ไอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ผ้าปูโต๊ะ
ไอ้เชี่ยอ้าวอย่างแรกพร้อมยัง
เพราะ
อ่ะ
เอ้ย
อ่ะเห็นเนี่ยเห็นก่อนเลยเห็นเนี่ยอะไร
แคบหมู
สายตาดี
เออแล้วมันไม่ใช่แคบหมูเหรอ
กินดู
แคบหมูแหละ
แคบหมูเลยใช่ไหมโอ้โหเก่งมากนี่แหละช่องแห่งการกินอันดับหนึ่ง
เออ แค่เนี้ย
ใช่แล้ว
ให้เดาแค่เนี้ย
ถูกต้อง
อันอย่างต่อไปเลย
เอาอย่างต่อไปแล้วเหรอนี่มันแคบหมูจริงๆใช่หรือเปล่า
มันเป็นอย่างอื่นได้ด้วยเหรอ
เอ้ยเป็นอย่างอื่นได้เด้ นี่คือแคบหมูปลอม
ฮะ
ทำจากทิชชู่และกระดาษแข็งหยอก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  ความเป็นกูรูด้านอาหารของแจ่มใส น่าเสียแล้วน่าเสีย
คืออะไรอ่ะ
มันเป็นแคบหมูปลอมบอกได้เท่านี้แต่มันเหมือนไหม
เหมือน อร่อยอร่อยกว่าแคบหมูจริงอีก
อ่า อ่า
แคบหมูจริงบางทีมันแบบแข็งอ่ะจนเคี้ยวไม่ได้อ่ะ
ร้านเนี้ย
อันนี้กรอบอร่อย
เออแปลว่าเป็นคนใช้ของปลอมเก่ง
อันต่อไป
นี่เลย
ไส้กรอกไงเนี่ย
อ่า
มันไม่ใช่ไส้กรอกตรงไหนคะทุกคน แล้วนี่คืออะไรอ่ะ พลาสติกเหรอ
อ่ามันก็ต้องปอกออกมาได้สิ
เรือนี้เป็นหนังไส้กรอกที่กินได้
ก็ลองกินดูสิ
ไส้กรอกปลอม
อันนี้ปลอมเลยเหรอ่ะ
ปลอม
ทำไมมันไม่จริงตรงไหน
มันไม่จริงแต่พลาสติกแล้วอะพลาสติกก็ปลอม
คือปกติกินไส้กรอกจริงบ่อย
ใช่กินทุกวัน
ความยาวประมาณนี้
ความยาวประมาณนี้แต่ใหญ่กว่านี้
อืม
อืม
ปกติอุ่นร้อนไหม
อุ่นๆชอบกินแบบอะไรอุ่นๆ
อ๋ออุ่นๆปกติเวลากัดมีน้ำไหม
เอ
มีน้ำด้วย
แต่งปะเลย
ซื้อที่ไหน
เซเว่นไส้กรอกบูชเชอร์ค่ะทุกคนอร่อยมาก
อ๋อ รอด
แต่อันนี้ไส้กรอกปลอมแน่เลย
ใช่เป็นไส้กรอกปลอม
แต่อร่อยนะ
เพนเล่นไป
ลองกินดู
อืม
อร่อย
เหนียวพลาสติกปลอม มันคือไส้กรอกเจ
ไส้กรอกเจเหรอ
ใช่
อ๋อแปลว่าปลอมจริงๆ
ปลอมเลย
อืมอันต่อไปค่ะทุกคนอันนี้คืออะไรอะเธอ
ดูออกไหมล่ะ
มันเหมือนคนท้องผูกแล้วปื้ดออกมา
ไม่ใช่โอ้โหใครจะเอาของอย่างนั้นให้กิน
มันไม่เหมือนตรงไหนดูดิมันมีเศษผักอยู่ตรงนี้ด้วยอะเห็นปะ
อ๋อ
แล้ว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 สีมันก็แบบ
โอ้ยถ้าปุ๊ดปูเดี๋ยวพี่เอาของจริงมาให้กินไม่เอาของปลอมมาให้กินหรอก
ฮะ ไม่กิน
<laughs>
ดูดิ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  เธอให้เขากินอะไรอ่ะ
กูรูด้านอาหารงับไปต้องรู้
อ๋อ มันคือ
คือ
ไส้อั่ว
เออเก่งว่ะ
ใช่ไหม
เก่งเก่งเก่งอ่ะเดี๋ยวลองเดาดิว่าไส้อั่วอะไร
ไส้อั่วปลอม
ก็ยังเก่งอีกอะ
ไส้อั่วปลอมคืออะไร
ไส้อั่วจากพืช
โอ้
ก็ไม่เห็นใบผักนั่นนะ
โอ้ยแต่เขาทำเหมือนเนื้อหมูเลยอะ
เหมือนเลยเหรอ
เหมือนเหมือนมาก
อุตส่าห์หาของปลอมให้กินเต็มที่กะเอาให้ลั่นเลยเนี่ย
อร่อย
อร่อยแก้วเหรอ
เออ
บ้าไปแล้ว
อร่อยแต่ว่าภาพลักษณ์ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ
เออไม่ได้อย่างแรง
อันต่อไปดีกว่าค่ะทุกคน
จัดไป
อันนี้ไม่ไหว
ภาพลักษณ์ไม่ได้
อันต่อไป
นี่
อันนี้แค่มองก็รู้แล้วป่ะว่าคืออะไร
คืออะไรอ่ะ
โบโลน่าหมู
อ๋อนึกว่าบอกแผ่นแปะนม
ใช่ปะล่ะ
ไม่ใช่
มีพริกด้วยนะ
โอ้เผ็ดร้อนแรง
ไม่โบโลน่าหมูก็โบโลน่าไก่อันเนี้ย
อ่า เป็นอะไร
โบโลน่าปลอมอีกแล้วใช่ไหม
คิดว่าทำจากอะไร
ทำจากถั่ว
เฮ้ยนี่มันกูรูด้านอาหารจริงนี่ว่าใช่นี่คือโบโลน่าถั่วเหลือง
จริงปะเนี่ย ใช่หรอ
ใช่
แล้วเป็นคนไม่กินถั่วทุกคนกินถั่วชัดมากเอาไปเลย
เขาเขาให้กินกับพริกก็เปล่า
เนี่ยเหรอเธอลองกินดูดิแล้วเธอจะรู้ไม่ต้องเป็นกูรูก็ดูออก
อ่า ก็พริกนี่
อืม
อืมพริก
โบโลน่าพริกใช่ปะ
ไม่เห็นมีถั่วเลย
ก็เธอกินไปแต่พริกอ่ะโอ้
<laughs>
ยอันต่อไปค่ะทุกคนอันนี้ไม่ไหว
คนโมโหร้ายจากว่าห้องนี้
ไม่ไหวไม่ไหวอย่างต่อไป
ไม่มีแล้ว
อะไรอ่ะมีแค่นี้หรอ
ก็ของปลอมอะโหมันจะมีอะไรได้สักกี่อย่างเชียวเท่านี้ก็เยอะแล้ว
โหแล้วบอกว่าจะมาท้ากูรูอย่างเราหาไม่ได้แค่เนี้ย
เออ
รอแป๊บ
ทำไมอะ
จะสั่งเอง
เฮ้ย
และเดี๋ยวมาดูอาหารปลอมที่เราสั่งมาค่ะทุกคน
แล้วถ้ามันไม่ดีกว่าที่พี่ทำมานะ
ทำไมจะทำไม
ยึดช่องนี่ครับ
เอาเลยมั่นใจมากเพราะว่าเราเคยเลื่อนเจอร้านนี้เป็นอาหารปลอมที่ปลอมเหมือนจริงจริง
ตกลงปลอมหรือจริง
ปลอมจริงๆ
ชักแยกไม่ออกละ
<laughs> เดี๋ยวขอสั่งก่อนค่ะทุกคนและเดี๋ยวมาดูกันว่าที่เราสั่งมาเราจะสู้ของพี่อันได้หรือเปล่า
โอเค
ได้มาแล้วค่ะทุกคนนี่
อือหือ
ดูดีกว่าเห็นเห็น
แค่ถุงนี่ก็ขิงกันขนาดนี้แล้วเหรอ
อย่างแรกค่ะทุกคนแตนเตรนแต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 นเตรนกุ้งแม่น้ำ
กุ้งกุ้งแม่น้ำเลยเหรอ
ใช่ ดูสิคะแตนเตรนกุ้งแม่น้ำปลอม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั้นหัวน้ำตัวหรือเปล่านะ
เนี่ยหัว ตัวแล้วก็หางนี่
ใช่เหรอ
ใช่
หัวมันอยู่ที่นิ้วเธอไม่ใช่เหรอกลับด้านสิ เออนั่นแหละ
โอเคเนี่ยค่ะกุ้งแม่น้ำของเราค่ะทุกคนนี่เย็นเจี๊ยบอยู่เลย
<laughs> ไปเวียให้หน่อยสิ
ใช่ไปเวฟให้หน่อยสิ
<laughs>
มาค่ะเวฟเสร็จแล้วตรีนทำไมมันเหลืออยู่สองชิ้นน่ะ
ถูนแค่นี้ก็พา
โอ้ยหอมมาก หอมกุ้งมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเอาไว้ที่จมูกอีกทีสิ อ๋อนี่เองที่มาคำว่าหนวดกุ้ง
หอมมาก อือหือ มันถึงจะเรียกว่ากุ้งปลอมแท้ๆใช่
เหมือนกุ้ง เหมือนจริงๆว้า
เหมือนแท้ๆเลย อืมก๊อปเกรดเอ
ดีนะเนี่ยกินไปกินหัวได้ด้วย
ใช่กินน้องหัว ยันหางเลยค่ะทุกคน อือหือเนื้อกุ้งมันเด้งมากเลย
นั่นคือกุ้งเด้ง
เจ้าเขา <laughs> รออยู่เมื่อไหร่จะทักสักที
ไม่ทักก็จะปล่อยให้ชักไปอย่างเงี้ยแหละมีก็เปล่า
มีต่อไปอันนี้เด็ดมาก
ดอกไม้เหรอเด็ดมากอ่ะ
โอ้โห
หรือว่าหวย
ลองดูนี่สิจ๊ะเต้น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  ปลาแซลมอนปลอมจริงๆนี่
สุดๆ
ดูสิคะลายเหมือนน้องปลาแซลมอน
เกรดดีซะด้วย
ใช่แล้วก็นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มปลอมเหมือนมาก
นี่ปลอมจริงเลยนะไม่ใช่ของจริงใช่ไหม
เออกำลังคิดว่าของจริงปะเนี่ย ดูเนื้อเขาดูเนื้อเขา
นี่เท่าไหร่เนี่ย
ก้อนนี้เหรอ
อ่า
ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
โอ้โหถูกมากถ้าเป็นแซลมอนจริงๆนี่หลายร้อยอ่ะ
ใช่สองสามร้อยอ่ะ
อือหือ
อันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท ไม่มีกลิ่นคาวปลาด้วย
มีก็โหดไปแล้วมั้งปลอมนะเนี่ยปลอม
อุ้ย อร่อยมาก เหมือนกินแซลมอนจริงๆเลยอ่ะ
ถามจริง
อืม
งั้นต่อไปนี้ไม่ต้องซื้อแซลมอนจริงกินแล้วต่อไปนี้ช่องแจ่มใสก็จะไม่มีแซลมอนมาให้กินอีกจะกินแซลมอนปลอมกันไปตลอดตลอดไป
มันต่างกันนะคะทุกคนอันเนี้ยมันก็คือเป็นของปลอมที่อร่อยแต่ยังไงของจริงมันก็อร่อย
ทำไมไม่เหมือนกับที่พูดเมื่อกี้เลยล่ะ
อุ้ยแบบนี้ไม่ต้องจิ้มเลยนะ
ไม่ต้องจิ้มเลยมีโชยุมาให้
อืม หรือมันเค็มๆรสมือเราก็ไม่รู้
<laughs>
มันนิ่มๆเหมือนเนื้อแซลมอนเลยทุกคน
แล้วทำไมเราถึงบอกว่ามันอร่อย
ก็มันมีรสชาติอยู่ในตัว
เหรอ
เธอลองมาชิม
วันนี้ความฝันในชีวิตเลยเนี่ยจะได้กินแซลมอนทั้งก้อนขนาดนี้
มา กินแซลมอนแบบไม่จิ้มโชยุไม่ใช่ทั้งก้อนให้ชิมแค่กัดนิดเดียว แค่นี้ เออไม่ได้ให้กินทั้งก้อน อ่ะให้กัดอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง ทำไมเธอเป็นคนแบบเนี้ย
อร่อยสะใจวัยรุ่น
อันต่อไปดีกว่าค่ะทุกคนเมื่อกี้ว่าเด็ดแล้วใช่ปะ
อันนี้เด็ดกว่าอีกเหรอ
อันเนี้ยมาเป็นตัวเลย
โห
อืม
ยังไงสิ
นี่ไก่ปลอม
ปกติไก่ปลอมมันเป็นแผ่นๆเหมือนแบบไก่สับไม่ใช่เหรอ
ใช่เป็นข้าวมันไก่ใช่ป่ะทุกคนแล้วก็สับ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 แบบนั้นใช่ป่ะ
แล้วนี่อะไรอ่ะ
อันนี้ไก่ปลอมไก่ปลอมจริงๆเห็นป่ะปีกไก่
โอ้โหมาเป็นปีก
นี่ปีกไก่ปลอม
สุดยอดมีกระดูกด้วยมั้ยเนี่ย
เป็นไง ไม่มีดู มันจะบินหนีเราแล้วค่ะทุกคน มันจะบินหนีเราแล้วค่ะทุกคนเรารีบกินมันเรารีบกินมันโฮ้โฮ้ อร่อยกลิ่นเหมือนกินไส้กรอกเลยอ่ะ
ไส้กรอกไก่
ใช่หอมแต่เนื้อเหนียวไปนิดนึงอ่ะทุกคน
อืม
ดูดิ
<laughs>
ดูดิ
เฮ้ยฉีกมายังเหมือนเนื้อไก่เลยอะไหนลองฉีกอีกทีดิ
มันเหมือนไก่หยองอ่ะ ดูดิ
แต่ถ้าไม่บอกว่าปลอมก็คิดว่าจริงนะเนี่ย
ใช่ไหมเนี่ยมันคือไก่แห้งๆอ่ะ
มีความสามารถในการหาจังเลยอะเหมือนทุกอันเลยสามอย่าง
อืม
ต่อไปนี้ไม่ต้องให้พี่หาแล้วมั้งหาเองเหอะ
บ้าเขาหาเองมันไม่ได้ขนาดนั้นไส้กรอกพี่อั๋นก็สุดยอดเลยนะ
เดี๋ยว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 นี่เราพูดถึงอาหารหรือพูดถึงอะไร
ไส้กรอกของพี่อั๋นไงเมื่อกี้
ก็ไส้กรอกของพี่ไง
ที่กินเมื่อกี้
ไส้อ๋ออ๋อตกใจ
เธอคิดอะไรอ่ะ
นึกว่าจะมาชมออกสื่อบอกว่าไส้กรอกพี่สุดยอดที่ชมนี่เพราะมันอร่อยจริงๆ ใช่ไหม
ใช่ มันอร่อยมากเลยค่ะทุกคน
เหมือนโดนหลอกใช้งานยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ โอ๊ย เดี๋ยวทำไม่เป็นวะเธอ
เฮ้ยไอตัวปลอมนี่มันตัวปลอมตัวปลอมทุกคนตัวปลอม
เอาไหวเมื่อกี้มันเบลอร์ไงกินอาหารปลอมไปเยอะหน่อยมันก็เลยแบบแกล้ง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 รอบนี้ของจริงแล้วค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย
ไอตัวปลอมไอตัวปลอม
ทำไงนะ ทำไงนะ กดไลค์ กดไลค์ไงนะ กดไลค์
กดไลค์อย่างนั้นแหละแล้วกดแชร์
เออกดกดแชร์ กดแชร์
เออ
กด subscribe อย่างงี้
ไอปลอมปลอมอันนี้ปลอมปลอมปลอม
หมายถึงท่าปลอม
เนี่ยเธอนั่นแหละปลอม ไปเลยตัวปลอม
อุ้ยอุ้ย